เพื่อนๆส่งมาขายนะครับ วันนี้มีกล่องเดียวนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คือแพ็คของเหนื่อยมากครับ 2 วันแล้วนะครับ เพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกความไว้วางใจนะครับ สั่งของกันเข้ามา 2 วันนี้เยอะมากเลยนะครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรในกล่องนี้นะครับเพื่อนๆ เหมือนเดิมนะครับ ใครเห็นรายชื่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผิดกฎของ TikTok นะครับ โอเค เราเปิดเนี่ย เราเปิดให้ร่วงแบบนี้เลยนะครับ เปิดให้ร่วงออกมาเลย อยากเปิดเผยรายชื่อมากเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆท่านไหนส่งมานะครับ โอเคครับ นี่นะครับของที่เพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ โอ้มีแบงค์ด้วยนะครับ มีแบงค์ด้วย แบงค์อะไรเอ่ย อยากเห็นนะครับ พอเปิดแบบนี้เสร็จนะครับ ตีก็จะรีบชำระเงินให้กับเพื่อนๆทันทีนะครับ โอเค มาลุ้นกันว่าเพื่อนๆส่งแบงค์อะไรมาขายกัน ห่อมาแบบมืออาชีพมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ไม่ธรรมดานะครับ แบงค์อะไร เป็นแบงค์ที่เราอยากจะได้กันหรือเปล่านะครับ มาดูกันซิทำไมห่อมาดีขนาดนี้
미국 출장 갔는데요. 왜 그러세요?
เห็นนะครับ นั่นแน่ แบงค์อย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ชำรุดนะครับ อ๋อ มีเชียวชำรุดเล็กน้อยนะครับ มีชำรุดเล็กน้อยนะครับ นะครับ 1ใบนะครับ สวยมากๆ มีชำรุดเล็กน้อยนะครับ ต่อไปครับ อย่าได้ช้านะครับ ในนี้มีอะไรกันหนักๆ หนักมากเลยนะครับ หนักมากเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรกัน เสียงอาจจะขาดๆหายๆนะครับ เพราะเพื่อนๆทักกันมามากนะครับ นี่ก็คือหลอดทั้งหลอดทั้งเหรียญเลยนะครับ หลอดเหรียญนะครับ เหรียญกี่บาทครับ เหรียญ50 บาทครับเพื่อนๆ หายากมากๆเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับก็รับมานะครับ 100 นะครับ ขายต่อ 200 เป็น UNC แวววาวแบบนี้เลยนะครับ เป็น UNC แวววาวแบบนี้เลยนะครับ ใหม่แวววับเลยนะครับ เพื่อนๆให้มาทั้งหลอดเลยนะครับ เขียนนะครับ เป็นเหรียญนะครับ ที่ระลึกนะครับ ซูมดูนะครับ เนี่ยครับ เหรียญ50 บาทตั้งแต่ปีพศ ไม่ได้บอกไว้นะครับ ของแท้นะครับ พร้อมหลอดนะครับ แต่ว่าแบ่งขายนะครับ แบ่งขายเหรียญละ200 โอเค เรามาดูต่อไปนะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วครับ เพื่อนๆเมื่อกี้จากยะลานะครับ เพื่อนๆจากยะลาก็บอกว่าสนใจเหรียญนะครับ สนใจเหรียญตัวนี้ด้วย แล้วก็เพื่อนๆอีกที่หนึ่งน่าจะเป็นที่ลำพูนนะครับ ก็สนใจเหรียญตัวนี้ด้วยนะครับ เหรียญ50 บาทนะครับเพื่อนๆ เหรียญ50 บาทเพื่อนๆสนใจกันเลยนะครับ ก็ย้ำนะครับ นานๆนะครับ จะได้มาทีๆแบบนี้นะครับ นี่คือเหรียญเท่าไหร่ครับ เหรียญ50 บาทครับ UNC นะครับ รับมา100ขาย200นะครับเพื่อนๆ หายากมากๆเลยนะครับ สวยมากๆ รับคู่กันแบบนี้ครับ